ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เชฟ Jojnz จะมาพาทำ ครับสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เชฟ Jojnz จะมาพาทำ goulash soup นะครับเป็น Hungarian goulash soup ซุปชาวฮังการี อันนี้เราจะเป็นเนื้อสันคอ เนื้อสันคอเป็นซุปเนื้อนะครับ เราก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีแครอท ต้นขึ้นช่ายต้นกระเทียม หอมใหญ่มันฝรั่ง เครื่องเทศก็จะมีที่สำคัญนะครับนี่คือใบเสก โรสแมรี่ไทม์แล้วก็ อันนี้เชฟจะใส่เป็น caraway seed คั่วแล้วนะครับแล้วก็ตำแล้ว เอกลักษณ์ของเขาคือมันจะได้กลิ่น ครับ เดี๋ยวเชฟ Jojnz จะพาทำนะครับ Hungarian goulash soup ก่อนอื่นเราจะต้อง เอาเนื้อหั่นเป็นเต๋าๆก่อน อันนี้เนื้อสันคอ เนื้อสันคอมันจะเป็นเนื้อที่แบบเหนียวนะครับเป็นเหนียว ติดมัน แต่ถ้าเรามาต้มมาเปื่อยแล้วมันก็จะ อร่อย โอเคเดี๋ยวเราจะหั่นตัวนี้ก่อนเนาะ หั่นเสร็จแล้วก็เราก็จะมาคลุกกับปาปริก้า แล้วก็ไปผัด5 กรัม 20 กรัม ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเนื้อมาคลุกกับซอสปาปริก้านะครับ เนื้อสันคอ เชฟจะใส่กระเทียมไปด้วย เนื้อ เราก็เป็นหม้อตุ๋นหนานะครับทำซุป ใส่ผงอันนี้นะครับ เป็น ใส่กระเทียมเอากลิ่นนะครับเอากลิ่น เดี๋ยว เชฟจะทานคู่กับเป็น potato dumpling นะครับ ทำเป็น potato dumpling แบบ potato ยอกชี่ หรือว่า spätzle ก็ได้นะครับทานกับพาสต้าก็ได้ เพราะเนื้อนี่มัน เปื่อยยากนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะเปื่อย เราต้องผัดเนื้อแล้วก็ต้มเนื้อก่อน แล้วเราค่อยผัดผักใส่เข้าไปทีหลัง เราก็จะทำการนี่ครับผัดนี่ไปก่อน ช่วงที่เราผัดเนื้อนี่นะครับนี่เครื่องเทศ ใบเสกนะครับสำคัญเลยขาดไม่ได้ใบเสกรสเมรี่แล้วก็ใบไทม์ tomato puree ปรุงง่ายๆนะครับแล้วมีเกลือ คั่วให้มันหอมนะครับเพราะว่าเปลวมันมันก็จะออกมาก็จะหอม อันนี้เรามี veal stock ด้วยนะครับเชฟใส่เป็น veal stock ไปถามมันก็จะรูดใส่เลย เราก็จะอบมันนี้ก่อนนะครับให้สุกนะครับจะทำเป็น potato gnocchi เดี๋ยวเราจะมีส่วนผสมเดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้มันแบนมันบางไป เนี่ยมันดิบ เราผัดเนื้อได้ที่แล้วทีนี้เราก็จะใส่ผัก แครอท เราจะหั่นเป็นไซส์ใหญ่ๆหน่อย จะได้ไม่เละ เขาเรียกเปซาน แบบนี้เรียก ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำซุปแล้วนะครับเริ่มปรุงแล้ว อันนี้ veal stock ใส่เข้าไป แล้วก็ tomato puree ประมาณนี้นะครับ เอา chicken broth ช่วย chicken broth น้ำต้ม น้ำ ซุปไก่ ใส่มันฝรั่งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ ปรุงเกลือพริกไทยไปก่อนนะครับ อันนี้เราจะหลังจากเคี่ยวไป2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราถึงจะมาใส่จำนวนนี้นะครับ ครับช่วงที่เรารออีก2 ชั่วโมงให้เนื้อเปื่อยเราก็จะมาทำเป็น ทำ potato gnocchi potato gnocchi แล้วก็จะมี potato ก็คือต้องมีมันฝรั่งเนาะอันนี้มันฝรั่งนี่อบแล้วนะครับ อบไป ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลย อบมีมันฝรั่งส่วนประกอบมันฝรั่งไข่แดงชีสพาร์เมซาน แป้งไมซีน่านะครับหรือว่าแป้งข้าวโพดแล้วก็ nutmeg นะครับ ปรุงด้วยเกลือ ง่ายๆนะครับ gnocchi potato เราก็จะทำการ เดี๋ยวจะทานคู่กับ จะเอาใส่ ซุปกุลาดนะครับ กุลาดซุป ร้อน ยอกชี่ potato potato ยอกชี่ <laughs> ยอกชี่ เอาเปลือกออกก่อนนะ มันฝรั่งอบนะครับ เราจะ ผสมนะครับ เราจะใส่ ไมซีน่า ใส่พาร์เมซานชีส ใส่ไข่แดง นัทเมกนะครับ สูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆมาตรฐาน นัทเมกเราก็จะนวดคนให้เข้ากัน ใส่กับสูตรไผ่อะ2 ชั่วโมงละ เราจะใส่มันฝรั่งไป มันฝรั่ง อันนี้เป็น goulash soup เราทำยอกชี่ทานคู่กับ goulash soup โอเค โจนอันนี้ไปข้างหลังก่อน นี่คือขั้นตอนทำยอกชี่ ปั้นยอกชี่นะครับเดี๋ยวยอกชี่ ช่วงที่เรารอน้ำเดือด เราก็จะมาปั้นยอกชี่กัน
เป็นโต้ยกที่ครับ
นี่ ทำแบบ professional
เยอะ
เป็น homemade นะครับ เอาช้อนจุ่มลงไปอ่ะ จุ่มลงไปในเนี้ย
ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาอีกอันนึงดิ เอาที่เป็นแบบมันต้มเส้นอ่ะ อันนี้นะครับ เราก็จะต้มไปเลย จริงๆมันต้องเป็นผ้าใช่ไหม ต้มนานไปนิด อันนี้ มันลอยขึ้นแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับ นี่ ไปนานไป นาทีนึงมีนาทีนึงนี่ ขึ้นเลยนี่ เอาช้อนคันใหญ่มาให้ เราก็จะ transfer มาไว้อย่างนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับ potato ยอกชี homemade นะครับ รสชาตินี่จะ firm มากเลย จะเป็นรสของมันฝรั่งโดยแท้เลย ไม่ได้ เน้น รสชาติตัวอื่นนะครับ เป็นรสชาติยอกชี่ potato ครับ แล้ว โอเคครับ ครับ ต่อไปซุปเราก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ เราก็จะมาทำการขาย goulash soup นะครับ goulash soup จะใส่เป็น potato ยอกชี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคน Hungarian goulash soup นะครับ อร่อยสุดๆ ชอบสไตล์การทำอาหารของจอห์นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ